อยากได้กระบะออกรถสักห้าร้อยผ่อนสักห้าพันอ่ะมีไหมป๊อปวันนี้ผมมาจัดให้แล้วแต่ก่อนอื่นนะครับเงื่อนไขนี้ผมให้เฉพาะห้าคนแรกเท่านั้นนะครับที่ติดต่อเข้ามาแต่ก่อนติดต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาถ้าคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข
ห้าครับผม
และโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดแปดหกสองหกสองแปดสองสี่ครับ
ครับผมหรือ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค เค นะครับนี่เลยครับผมพี่ บี ที ห้าสิบ นะครับยกสูงด้วยเปิด cab ได้ด้วยครับผมให้ดูสภาพนี่ยังไม่ล้างนะครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคันนี้ลูกค้าเอามาตีแรกนะนะผมนะขับมาจากระยองครับรถใช้งานได้ปกติเลยนี่ครับให้ดูเห็นไหมเปิด cab ได้ครับพี่นะครับแต่ภายนอกค่อยดูไปดูภายในก่อนรถคันนี้การันตีนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่แน่นอนแต่บางคนบอกอุ้ย มันทำไมสุดจังเลยอะป๊อป และเหมือนที่บอกครับพี่เงื่อนไขสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมนะ สองคนแรกนะที่กดแชร์รัวๆให้ผมนะกดหัวใจรัวๆกดทุกอย่างให้มันให้มันรู้อะแล้วคอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลขสองผมให้ครับเหลือออกรถแค่สองร้อยผ่อนสอง
พันบาท
เฉพาะปีนี้ปีหน้าก็ไปผ่อนห้าหกพัน นะ <laughs> ครับโปรช่วยโปรช่วยครับพี่นะบางคนบอกเฮ้ยรถมีปัญหาหรือเปล่าซื้อไปเนี่ยครับผมรับประกันหลังขายสูงสุดสองปี สองหมื่น โลถึงที่ฟรีทั่วประเทศซ่อมศูนย์เลยครับ ระดับบ๊อบอายครับซ่อมศูนย์ครับเน้นเปลี่ยนไม่เน้นซ่อมมันเสร็จระบบนะครับผมนะอ่ะมาดูในเรื่องของภายในครับพี่ให้ดูกันภายในไปเลยครับว่าสวยขนาดไหนครับนะเครื่องฟิตไม่ซิดไม่รู้ครับเช็คเกียร์ ไหมไหมเหมือนเหมือนเครื่องบินไหมเช็คเกียร์พร้อม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับพี่นะไฟไม่มีโชว์ครับให้ดูเลย นะครับไมล์แสนกว่าเองครับ ไฟไม่มีโชว์ครับสักดอกครับผมอันอันนั้นไฟประตูไฟเบรกไฟน้ำมันหมดแค่นั้นเอง นะโอเคครับอย่าสตาร์ทนานน้ำมันแพงนะครับพี่นะใครสนใจเหมือนที่บอกครับพี่โคตรสุดสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ออกใหม่ไม่รู้เท่าไหร่แต่วันนี้ผมมาขายสองแสนกว่าบาทออกรถสองร้อยผ่อน สองพัน กว่าบาทตลอดปีนี้ปีหน้าก็ผ่อนสักห้าหกพัน นะครับใครสนใจเหมือนที่บอกครับ สองคนแรกที่จะได้เงื่อนไขนี้กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เลขสองเข้ามาแล้วก็ห้าคนแรกที่จะได้เงื่อนไขนี้ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรมาก็กดเลขสองเลขห้าใครทันเอาไปเลยนะครับและโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดแปดหกสองหกสองแปดสองสี่ครับผม
นะหรือ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค ออกง่ายไหมก็บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวไม่สะดวกมาผมเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ฟรีทุกประเทศนะครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ